เบิ่งพี่น้องกำลังสิกินข้าวอยู่ท่าน ช่วงกันขนาดนั้นมื้อแลงมาเข้าไว้อยู่ยังบ่ได้มีพิษจากพายุที่เข้ามาทางบ้านกลาง-นาโนเขาครับฮะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับก่อนที่พ่อแม่พี่น้องนะครับสิเข้าไปรับชมวิดีโอนะครับ ช่องบ้านกลาง-นาโน Chanal นะครับ ช่องของเราก็ขอฝากให้พ่อแม่พี่น้องกดติดตามนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดรูปกระดิ่งนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพียงแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องก็สิบ่พลาดคลิปต่อไป หรือว่าคลิปใหม่ๆที่ช่องของเราได้เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นประจำนะครับ ถ้าถูกใจก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้กับ คนอื่นๆได้เบิ่งนำนะครับ ไปเบิ่งวิดีโอกันเลยครับ
ครับพบเจ๊ดอกด้วยนะครับ ชื่ออะไรนะ ชื่อหยังก่อน ชื่อดอกรักเดี๋ยวพ่อไป อันยุมองไหนครับเราความเสียหายนั่นนี่
หลังบ้านค่ะ
หลังบ้านโอ้มันเปิดไปเลยบ่อันนี้ก็เป็นอีกบ้านหลังหนึ่งนะครับที่ ติดตามไปนะครับ พบ เจ๊ดอกรักพอดีครับ ทางหลังบ้านไปทางคุณว่านะ ทางหน้าบ่ได้เป็นอย่างเนาะ โอ้มันมาทางด้านหลังครับด้านทิศตะวันตกนะครับ เข้าไปทางไหนครับนี่ โอ้ติดตามไปเลยครับขออนุญาตนะครับผม อันนี้ลมพี่น้อง สร้างความเสียหาย เนี่ย โอ้อิฐบล็อกครับพังเลยครับ ได้รับความเสียหายนะครับตรงนี้คือ อัน ก่อขึ้นแล้วหรือบ่เจ๊ดอกนี่ ก่อขึ้นสุดแล้วบ่นี่ ลมมันเข้ามาพังทางนี้บ่ ใช่ครับใช่ครับมาเบิ่งดูสี่จุดนะครับนี่ อาจจะดอกมาทางนี้นะครับ มาชี้ยืนชี้จุดเกิดเหตุเนี่ยมาแบบไหนเนี่ยโอ้เว้าให้ฟังเนี่ย เอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ฮะ บ่ ดึกเข้ามาทางนี้เลย ดูครับท่านผู้ชมครับมันมาทางไหนก่อนทางนี้เลย มานี่เจ้าอยู่หม่องไหนบัดนี้ โอ้ลี่อยู่ในพุ่น โอ้แต่คนบ่ได้รับเจ็บความอันบ่บาดเจ็บยังบ่ อ๋อตัวเจ้า โอ้ลี่อยู่ โอ้มาลมมันมาฝั่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ เมืองรถครับพี่น้องกำแพง เขาเรียกว่าอย่างนี้ฮะผนังบ้าน ฝาผนังบ้านพังเลยพี่น้องเอ้ย คุณนะ รับเสียหายมันนี่คือมีพิษจากพายุ ที่เข้ามาทางบ้านกลาง-นาโนเขาครับ พี่น้องคุณนะ เขาของเล่นนี่นะ โอ้ย อ๋ออันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ท่านผู้ชมครับที่ รับความเสียหายในครั้งนี้ น้องหยกดูสิน่ากลัวไหม ถ้าคนอยู่นี่เนี่ยเป็นจังไดเนี่ย โอ้ยไม่จะเอาเลยเนาะสู้เนาะหนีไปหนีมัน นี่ครับขนาดฝาผนังบ้านยังพังเลยทะลุมาเลย นี่คือลมนะครับ
อันนี้คือสภาพที่มันพังลงมาแล้วเรายังไม่ได้เก็บอะไร
อ๋อให้ทางการเขา ช่วยเหลือทางเทศบาลทางอะไรก็ เขาบอกว่าแจ้งมาอยู่ก็คงจะ มาอีกไม่นานนี้เนาะ ขอขอบคุณครับที่หน่วยงานที่ จะเข้ามาในครั้งนี้ก็รับการช่วยเหลือ โอ้บ้านเลขที่ยังครับบ้านเลขที่ยังนี่ บ้านเลขที่270
207 207
อ๋อ207 207หมู่อะไรครับ หมู่12นะครับพี่น้องอันนี้นะครับความเสียหาย
ดีนะอันนี้มันไม่
อันนี้ซอยไว้แต่คืนนี่บ่นี่ มึงดูครับยังไม่ได้กินเลยครับซอยเห็ดไว้ครับเจ๊ดอก ฮะ
เข้ามา
เขามาก็ยังบ่อันนั้นเลยใส่เมื่อกี้เนี่ยเขามาอยู่ใส่
ไม่ได้ตั้งอยู่ ทางแก๊สนะเด้
โอ้
ขาว
เออมึงพี่น้องกำลังสิกินข้าวอยู่ท่านก็ ช่วงงานขนาดน้ำเลี้ยงมาเข้าไว้อยู่ก็ยังบ่ได้หนึ่งเลย โอ้ยเนาะ สภาพเป็นตายตน <laughs> เอ้ยข้างนี้พุ่นน่ะพี่น้องยังลมอยู่เลย วีอยู่ในช่วงนี้ที่มาถ่ายทำนี่ก็ได้ นะพี่น้องยังลมอยู่ สภาพลมพายุนี่น่ากลัวมากครับ อันนี้เป็นข้าวของยังกระจัดกระจายอยู่เนาะ
ตกใจอะเนาะตกใจ
โอ้
คิดดูว่าเมื่อคืนนะที่เด็กไปเข้าอยู่ในห้อง
นี่ เหรอพักกะลี่อยู่เลย
ในห้องมันมีห้องรู้แต่ว่าดูหลานเขาเล็กๆอะตรงนี้
เอออันนี้คนบ่มีลูกคนจะได้ลูก ฮะเจ๊ดอกเจ้าดิเฮ็ดจังได๋บ่ขาบ่สั่นอยู่บ่ ฮะ โอ้ย ขาสั่นอยู่เลย เอา ทำท่าย่านตอนนั้นเป็นจังได๋เอาอาการเอา เออกอดหลานบ่
กอดหลานไว้เนาะหลาน ทิ่มหลานไว้ให้บักอันนั้นให้บ่ฮู้จักว่า
เจ้าของเอาหลานไปไว้กับ
เออ นาง
ใจหลาย
พระพุทธพระธรรม
แสดงค่าขาสั่นดูเฮ็ดจังได๋ จนอันนั้นบ่ จนอีหยังก่อ จนอันปัสสาวะออกบ่ฮู้หยัง ขอโทษอภัยนะครับ <laughs> รู้ย่าน เพราะความย่าน <laughs> เออ ฉี่ราด เบิ่งแล้วพี่น้อง พี่น้อง มันย่านดีๆ ว่าซั่น เออ ครับผม ขอบคุณมากนะครับ เจ๊ดอกรักครับ ครับผม ครับผม
วิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะครับที่ได้ดูวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์นะครับ หรือชอบมากๆ เลยนะครับ ก็ขอให้กด Subscribe เลยนะครับ เพราะว่าจะได้ติดตามช่องของผมนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอต่อไปของผมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ